ลำไผ่ข้าวหลามกาบแดงค่ะ ตัวนี้ทางสวนตัดจากต้นพันธุ์ของทางสวนนะคะ สังเกตเยื่อของเขาค่ะ เยื่อดีเลยนะคะ ตัวนี้ทางสวนตัดจากต้นที่ใบกลางออกแล้วนะคะ แต่ว่าจะตัดมาอยู่สองลำค่ะ ก็คือ เป็น จะสังเกตได้จากเยื่อข้างในนะคะ ก็คืออีกลำหนึ่งก็จะเยื่อ มีน้อยนะคะ ก็คือความเป็นขนของเยื่อมีน้อย ส่วนลำนี้นะคะจะมองเห็นด้านในเลยนะคะ ที่เป็นสีขาวๆ วันนี้ทางสวนตัดมาเพื่อลองเผาข้าวหลามดูนะคะ เนื่องจากว่าทางสวนก็ ยังไม่ได้เผาลองดูเลยนะคะ ขนาดของลำไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ว่า เปลือกค่อนข้างที่จะบางเลยนะคะสำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดง ตัวนี้ใช่หมดเลยนะคะ เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงหมดเลย ตัวนี้จะเป็นช่วงยอดของ ลำนะคะ ก็จะมีขนาด ที่เล็กนะคะ แต่ทางสวน ก็จะนำมา เผาข้าวหลามเช่นกันค่ะ อยากรู้ว่าทั้งลำของเขาจะ ใช้เผาข้าวหลามได้หมดทั้งลำเลยไหมนะคะ ตัวนี้เป็นช่วงยอดค่ะ ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากถ้าเทียบกับนิ้วมือ แต่ว่ารูปล้องและก็เปลือกของเขาบางนะคะ ก็เลยจะลองทำดู เนี่ยค่ะ จะมีอยู่ ความยาวนะคะของที่ทางสวนตัดนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีทั้งแบบที่ยาวปล้องหนึ่งเลยนะคะ จะตัดออกแค่ ช่วงหัวของ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ข้าวลงไปนะคะ แล้วก็ลำนี้นะคะ ลำนี้ก็คือ ตัด ตัวนี้ก็คือตัดครึ่งนะคะ จะตัดครึ่งลำ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ ห้าสิบเซนนะคะ วัดมาแล้ว อันนี้ก็เลยตัดครึ่งค่ะ เพื่อที่จะเผาได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าทางสวนทำจำนวนไม่เยอะก็จะใช้วิธีการนึ่งก่อนนะคะ ในช่วงที่ เผา ช่วงแรกก็จะทำการนึ่งให้เขาสุกแล้วก็ ค่อยจะมาเผา ในส่วนของลำเพื่อให้เพิ่มกลิ่นหอมของเขานะคะ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงสวนธนภัทรสกลนครค่ะสำหรับต้นพันธุ์ตอนนี้ทางสวนมีอยู่สองสายพันธุ์นะคะ ก็คือไผ่ข้าวหลามกาบแดงแล้วก็ไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ก็สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ การติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ